สวัสดีค่ะทุกคนครูหนูนาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนฝึกโยคะสำหรับช่วงบ่ายนะ โยคะสำหรับช่วงบ่ายคือส่วนมากช่วงบ่ายคือเราจะง่วงเหงาหานอนในช่วงบ่ายๆกันนะคะ โยคะซีรีส์นี้ก็จะช่วยปลุกพลังงานให้ทุกคนเนี่ยกระปรี้กระเปร่าไม่ง่วงเหงาหานอนในช่วงเวลาบ่าย และนอกจากนั้นก็จะช่วยคลายความตึงเครียดให้กับกล้ามเนื้อด้านหน้าของลำตัวเราด้วยนะคะ ตั้งแต่ข้อเท้าหน้าแข้งหน้าขาและข้อต่อสะโพกด้วยนะ อ่ะทุกคนหยิบอุปกรณ์ของตัวเองให้พร้อมนะคะ ถ้าใครจำเป็นต้องใช้บล็อกให้มีบล็อกใครจำเป็นต้องมีเชือกต้องมีเชือกนะคะ หรือมีอะไรก็ได้เท่าที่มี แล้วถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนั่งทับส้นเท้าตัวเองนะคะ ใครที่นั่งทับส้นเท้าตัวเองไม่ได้นะ ให้นั่งในท่าสุขอาสนะ Simple Cross Leg ก็คือนั่งไขว้ขาปกตินะคะ แต่ถ้าใครได้ครูแนะนำให้นั่งท่านี้นะคะ จะได้โดนยืดขึ้นมาด้วยตั้งแต่ข้อเท้านะคะ เหมือนเดิมเลยเวลาที่เราฝึกโยคะครูก็จะเตือนทุกคนเรื่องการเซตพลังงานของจิตของเรานะคะ ให้เรารู้สึกว่านิ่ง grounding มั่นคง มีสมาธิ มีสติ อยู่ทุกๆการเคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหวนะ อ่าวางมือเบาๆที่หน้าขาค่ะ ดึงหัวไหล่ถอยหลังนิดนึง ใบหน้าของเราตั้งตรง ซอฟสายตาลงช้าๆ ใครที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลับตาเกิดการเวียนหัวหาจุดโฟกัสไม่ได้ เราสามารถหลีตาลงมามองต่ำลงนะคะ ไม่ต้องหลับตาก็ได้ ส่วนใครที่ชินกับการหลับตาเพื่อเซตพลังงานแล้วเนี่ยหลับตาได้เลยค่ะ มือเบานะ ข้อศอกปล่อยให้สบาย ลำตัวของเรายืดตรง กลางศีรษะของเราตั้งสูง ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องลมหายใจเนาะ เวลาที่เราฝึกโยคะเราก็จะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะ ให้หายใจลึกให้หายใจยาว แต่คำว่าลึกยาวมันลึกยาวเท่าไหร่ล่ะ ลึกยาวของตัวเราเองนะคะ ก็คือลึกมากกว่าปกติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง ยาวมากกว่าปกติในชีวิตประจำวันนั่นเอง ของครูของนักเรียนของคนอื่นๆน่ะไม่เท่ากันหรอก เอาให้ลึกยาวของตัวเองเข้าไว้นะคะ พอเราเริ่มจูนลมหายใจของเราลึกยาว ให้รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านเข้า หลังช่องโพรงจมูก ลงมาที่หลังคอ ลงมาที่แผงอกส่งลมมาที่ช่องท้อง ท้องพองขึ้นขยายออก ลมหายใจออกของเราเช่นเดิม ให้รู้สึกว่า หน้าท้องแบน ซี่โครงแฟบ อกแฟบลง ลมค่อยๆผ่านออกจากหลังคอไปที่ปลายจมูกทั้งสองข้าง หายใจเข้า ลากลมหายใจเหมือนเราดึงพลังงานเข้ามาที่ร่างกาย ลมหายใจออกค่ะ ค่อยๆผ่อนทุกอย่างออกไป ความเครียด ความล้า ความตึงต่างๆ ที่เรานั่งทำงานอยู่ มันแน่นตึงก็ปล่อยออกไปด้วย ขออีกสองรอบลมหายใจเข้าให้ลึกค่ะ และสองรอบลมหายใจออกให้ยาว อีกหนึ่งลมหายใจเข้าให้ลึก หนึ่งลมหายใจออกให้ยาวค่ะ ทีนี้ช้าๆนะ ค่อยๆลืมตากลับขึ้นมา มองตรงไปข้างหน้าให้สายตาของเราเนี่ยปรับจูนให้ชินกับแสงแป๊บหนึ่ง ดีขึ้นแล้วเอามือพยุงตัววางหน้าหัวเข่านิดนึงจิกปลายเท้าตั้งส้นเท้าเปิดหัวเข่าออกประมาณสะโพกของเรานะคะ ข้อเท้าหัวเข่าและสะโพกเป็นเส้นตรงเดียวกันเอามือจับไปที่สะโพกเอวตัวเองเนี่ยแหละค่ะยกลำตัวขึ้นมาให้ข้อต่อสะโพกกับหัวเข่าเนี่ยมันซ้อนกันพอดีนะแล้วดันออกไปข้างหน้านิดเดียวเองนิดเดียวเท่านั้นนะคะกดคางลงเหมือนสายตาเรามองตรงแต่เรากดคางเล็กน้อยค่ะ หายใจออกเราหย่อนก้นลงไปสำหรับใครที่วางเข่าแบบนี้ไม่ได้เจ็บเข่าใช้ผ้าขนหนูรองนะหรือมีอุปกรณ์รองเข่าใช้ได้เหมือนกันหายใจเข้าค่ะยกสะโพกดันขึ้นหนีบก้นนิดนึงเปิดอกบีบข้อศอกกลับหลังด้วยรอบนี้ หายใจออกค่ะค่อยๆหย่อนก้นลงมา หายใจเข้าดันสะโพกดันหน้าขา บีบสะบักกลับหลังหายใจออกค่ะค่อยๆผ่อนลงขอแบบนี้อีกสองรอบหายใจเข้าค่ะยกขึ้น หายใจออกดันก้นลงหาส้นเท้ารอบสุดท้ายหายใจเข้าค่ะดันขึ้นม้วนก้นเปิดแผงอกบีบสะบักเชยคางขึ้นนิดนึงค่ะนิดเดียวนะคะให้ลำตัวด้านหน้าของเราเนี่ยโดนเปิดให้แน่ใจด้วยว่าเราหายใจได้สบายนะคะขอห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งหายใจออกค่ะค่อยๆหย่อนก้นลงมาเอามือพยุงตัวแล้วเดินมือออกไปข้างหน้านะคะเดินมือออกไปข้างหน้าให้ข้อมือของเรามันเฉียงเฉียงกับหัวไหล่นะประมาณสักเจ็ดสิบห้าองศาก็ได้สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกดันก้นกลับไปหาส้นเท้าเหมือนเราม้วนก้นลงนิดนึงกดหน้าผากแตะพื้นลงไปเคลื่อนแบบนี้อีกสองครั้งนะคะหายใจเข้าโล้มาข้างหน้าจนกว่าหัวไหล่จะตรงข้อมือ หายใจออกค่ะถอยกลับไปด้านหลังให้เกิดการวอร์มตามแนวกล้ามเนื้อด้านหน้าให้เกิดการยืดกล้ามเนื้อด้านหลัง หายใจเข้าโล้มาข้างหน้าแขนเราแข็งแรง firm ไว้ หายใจออกค่อยๆดันก้นกลับไปด้านหลังกดหน้าผากลงไปที่พื้น คราวนี้หายใจเข้าค่ะ move ลำตัวมาข้างหน้าเดินมือถอยกลับมาสักประมาณครึ่งก้าว ให้ข้อมือเยื้องหัวไหล่นิดเดียวไม่มากเหมือนตอนแรกแล้วนะคะขยับให้มีนิดนึงโอเค สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ พอหายใจออก move ลำตัวไปข้างหน้างอข้อศอกดึงไหล่ออกจากหู หายใจเข้ายืดดันตัวกลับนิดหนึ่งขออีกสองครั้งหายใจออก หายใจเข้าดึงกลับมา รอบสุดท้ายหายใจออกค่ อยๆค่อยๆลดอกลงแล้วนอนคว่ำลงไป มือจะอยู่ประมาณช่วงซี่โครงของเราเนาะปลายนิ้วจะชี้มาทางด้านหน้าหาหัวไหล่คราวนี้จิกปลายเท้าตั้งส้นเท้าไว้นะคะจิกเท้า firm ขานิดนึงหนีบก้นดีๆหายใจเข้าเราค่อยๆเลื้อยศีรษะขึ้นมาเปิดแผงอกบีบสะบักกลับหลังดึงไหล่ออกจากหูค่ะเกร็งก้น support หลังล่างนิดนึงนะหายใจออกค่อยๆผ่อนลงช้าๆหน้าผากแตะพื้นโดยที่หัวไหล่เราไม่เกร็งตึงขอแบบนี้อีกสองรอบหายใจเข้าดึงไหล่ออกจากหูยกศีรษะขึ้นมา firm หลังก้นเสยคาง หายใจออกค่ะค่อยๆผ่อนลงเบาๆรอบสุดท้ายหายใจเข้าค่ะดึงขึ้นมา firm ก้นแล้วหายใจออกค่อยๆผ่อนลงคราวนี้ปลายเท้าจิกอยู่ค่อยๆออกแรงที่มือโค้งลำตัวกลับขึ้นไปด้านหลังหย่อนก้นลงไปหาส้นเท้าคล้ายๆ child pose เนาะแต่ยังไม่หมอบหายใจเข้าเรา roll ลำตัวขึ้นมาข้างหน้าแล้วลอยเข่าขึ้นมาค่ะเจอกันที่ downward facing dog ทุกคน adjust alignment downward facing dog ของตัวเองนะคะ ค่อยๆย้ำขยับซ้าย ขยับขวา ขยับซ้าย ขยับขวา เราจะเคลื่อนไหวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมาเลย งอเข่าแล้วเปิดสะโพกง้างเข่าขวา กดส้นเท้าซ้ายไว้ก่อน หายใจ ขอห้า ลำตัวด้านซ้ายด้านขวานะ คว่ำลงนิดหนึ่งสี่ สาม สอง หนึ่ง ดีค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาขวา หายใจโค้งหลังดึงเข่าขวาเข้ามาที่ปลายจมูก วางเข่าซ้ายลงไปที่พื้น ราบหลังเท้าซ้ายลงไป ม้วนก้นซ้าย firm ท้องด้วย เท้าขวากดไว้ก้นขวาดึงเข้าเบ้าค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมา low lunge ยกแขนสองข้างขึ้นหาเพดานยืดขึ้น firm หลังก้นซ้าย เก็บซี่โครงประสานนิ้วมือทั้งสิบดันฝ่ามือยืดขึ้นให้สุดเลย มีช่องว่างระหว่างไหล่หูนะทุกคน หายใจค่อยๆเอนลำตัวทางด้านขวาค่ะผลักฝ่ามือออกไปแล้ว feel ถึงการยืดลำตัวด้านซ้าย มองลอดรักแร้ซ้ายตัวเองขึ้นไปหาเพดานค้างไว้นิดเดียวขอสาม สอง หนึ่งหายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายจากอ้อมมือกลับไปด้านหลังค่ะ ประสานนิ้วมือเป็นกำปั้นเหยียดขาขวาคลายขาได้หนึ่งครั้ง หายใจออกงอเข่าขวาลงมา ม้วนก้นมือบีบเข้าหากันสะบักบีบสไลด์ถอยกลับไปหาขอบเอวกางเกงนะคะ หายใจเข้าให้ลึกพอหายใจค่อยๆสไลด์กำปั้นลงไปหาต้นขาตัวเองเปิดแผงอกเหมือนเราจิบน้ำค่ะน้ำหนักนะคะ ไม่หย่อนจมลงไปด้านล่าง พยายาม feel ถึงการลิฟต์ขึ้นด้านบนและค้างค่ะ หายใจนิดเดียว อกเปิดลำตัวด้านหน้าโดนยืดขอสาม สอง หนึ่งดีมากหายใจเข้าดึงกลับมาและยกแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกมือวางที่เท้าขวาค่อมเท้านะ หายใจเข้าค่ะ ยืดขาขวา กดฝ่าเท้าจะเจอการยืดที่หน้าแข้งกระดกเท้าจะเจอการยืด hamstring ด้านหลังขานะคะหายใจเข้าลึกหายใจค่อยๆพับตัวก้มลงไปพับก็พยายามดึงสะโพกขวาเนี่ยเข้าเบ้าสะโพกชี้ปลายนิ้วก้อยเท้าของเราดึงกลับเข้ามาหาหน้าแข้งตัวเองนะคะหายใจ ขอห้า สี่ สาม สองหนึ่งหายใจเข้ามองตรงหลังยาวๆ หายใจออกเดินมือขวาออกไปด้านขวามือซ้ายออกไปทางด้านซ้ายเก็บมือซ้ายของเราเป็นเส้นตรงเดียวกับปลายหัวเข่าด้านขวาแล้วกดไว้กดก้นด้านขวาเหมือนมีคนดึงเบ้าสะโพกลงนิดนึงเท้ายังกระดกที่เดิมมันจะยืดลึกนะคะเส้นนอกของขาขวารวมทั้งแฮมด้วยคราวนี้หายใจเข้ามาค่ะยกแขนขวาเปิดมุมอกขวาขึ้นมาบิด twist กดสะโพกขวาถอยหลังแล้วกดลงล่างมองกลับไปด้านหลังมองขึ้นด้านบนได้หมดฟังเสียงลำลำคอเป็นหลักนะคะหายใจขอแป๊บเดียวขอสามยืดยาวไว้สี่อ้อสองหนึ่งหายใจออกมือขวาวางมือซ้ายวางงอเข่าขวาฮึบ แล้วค่อยๆ กระดึบเท้าขวาออกขอบเสื่อนิดนึงปลายเท้าขวาชี้ออกเฉียงๆข้างๆนะคะ ค่อยๆสไลด์ขาซ้ายกลับไปด้านหลังลึกขึ้น วางข้อศอกขวาซ้ายลงไปที่พื้น หน้าแข้งซ้ายนะคะหลังอ๋อหน้าขาซ้ายนะคะจมลงไปหน้าขาขวาเปิดนิดนึง แล้วช้าๆค่อยๆงอเข่าด้านซ้ายขึ้นมาเอาส้นเท้าซ้ายใกล้ก้นจะเจอ quadriceps ซ้ายลึกขึ้นแล้วสไลด์กำปั้นซ้ายนะคะสไลด์กำปั้นซ้ายมาหาส้นเท้าขวาเนาะ มีแรงส่งจากข้อศอกซ้ายขึ้นมาหาอกซ้ายแล้วเปิดแขนขวาขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายจากอ้อมมือขวาไปหาเท้าซ้ายใครจับไม่ถึงนะคะเอาเชือกผูกเท้าซ้ายตัวเองก่อนแล้วดึงนะคะใครจับถึงเปิดมุมนี้เพื่อให้อกด้านขวามันโดนเปิดด้วยนะหายใจเข้าค่ะ หายใจค่อยๆดึงตัวกลับนิดนึง หายใจเข้าให้ลึกหายใจหย่อนสะโพกลงแล้วค้างไว้ ออกแรงกดเท่าที่ได้ทุกคนออกแรงกดเท่าที่ได้โฟกัสที่ quadriceps ด้านซ้ายจะค่อนข้างลึกนะคะหายใจเก็บท้อง support หลังล่างนิดนึงลำตัวไม่จมปุ๊กนะคะพอลำตัวจมปุ๊กแล้วหัวไหล่ด้านซ้ายมันหนักนะทุกคนพยายามยืดเปิดออกมาด้วยมองเฉียงเฉียงไปที่เข่าขวาตัวเองก็ได้ขอห้าค่ะหายใจสี่ สาม สองหนึ่งปล่อยค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายวางมือขวา วางมือซ้ายแล้วยืดขาขวา หายใจเข้าลึกดึงขาขวาเข้าเบ้าอีกทีพอหายใจพับตัวก้มลงไปค่ะค่อยๆลงนะถ้าพับตัวแล้วสะโพกมันง้างขึ้นแบบนี้ไม่ต้องลงต่ำนะคะดึงสะโพกถอยหลังให้อยู่ใน neutral ของแนวสะโพกเราหายใจ ขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะมองตรงยืดหลังยาว หายใจออกงอเข่าขวา firm แขนดีๆลอยเข่าซ้ายขึ้นมา แล้วช้าๆนะคะ ค่อยๆก้าวเท้าขวากลับไปด้านหลัง เอาเท้าขวาไปวางหลังน่องด้านซ้าย เราจะ flip ไปเจอกันที่ Wild Thing แต่เราจะนั่งลงมาก่อนหนึ่งที ตั้งหลักให้เป็นอย่างนี้ก่อน สันเท้าซ้ายนะคะ กดไว้มีแรง เท้าขวาจะช่วยพยุงแขนซ้ายแข็งแรงลิฟต์กลับมาที่ต้นแขนด้านบน upper arm ซ้ายนะ คราวนี้เราจะยกลำตัวขึ้นที่ Wild Thing หายใจเข้าค่ะดันสะโพกวาดแขนเปิดอกขึ้นมา ยืดหงายตัวขวาขึ้น หายใจออกค่อยๆ หย่อนลงมาที่เดิม ขอแบบนี้อีกสองครั้ง หายใจเข้าดันสะโพกยกขึ้นเปิดรับพลังงานค่ะ เปิดอกขึ้นมา และหายใจออกค่ะ ค่อยๆ ปล่อยลงไป รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าดันขึ้นยกขึ้นยืดขึ้นเปิดอกขึ้นมาเอื้อมมือป่ายค้างนิดนึงสาม สอง หนึ่ง หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ฟลิปตัวมาแล้วดึงขาขวา ยกกลับไปด้านหลังหายใจเข้า หายใจออกวางเท้าขวาลงไปคู่เท้าซ้าย หายใจเข้า roll ตัวมาข้างหน้าพาหลังล่างกลางบนฮึบ spine articulation หนีบก้นเปิดอก หายใจออกกดข้างหลังโค้งค่อยๆดันก้นกลับไปแล้วกดส้นเท้าขออีกสองครั้ง หายใจเข้ายกส้นเท้า roll ตัวไปข้างหน้าหนีบขาในเปิดอกขึ้น หายใจออกกดค้างแล้วโค้งหลัง ค่อยๆหย่อนส้นเท้าลง รอบสุดท้ายหายใจเข้า roll ไปข้างหน้า เปิดแผงอก หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ปล่อยลงไป คราวนี้วางเข่าที่พื้น โค้งหลัง หมอบก้มลงไปที่ embryo ส่งแขนกลับไปด้านหลัง มือหมุนไปจับหลังเท้าข้างเท้าของตัวเอง หายใจตื่นหรือยังคะ ข้างที่หนึ่งข้างขวาเนาะ หายใจลึก หายใจยาว ดึงลมหายใจให้ลมหายใจนั้นนะมันส่งพลังให้เรานะคะ ให้มันปลุกเรา ให้เราตื่นนะ ขอสาม สอง แล้วหนึ่งส่งมือสองข้างออกมาข้างหน้าเลย เราไปต่อด้านซ้ายนะคะ มองตรงไปที่มือตัวเอง จิกปลายเท้ายกก้นขึ้นเจอกัน downward facing dog เท้าขวากดมือแข็งแรง แขน firm hug in แขนในยกขาซ้ายหายใจเข้า หายจากงอเข่าซ้ายง้างเปิดสะโพกชี้เข่าซ้ายขึ้นหาเพดานอกไม่จมหลังไม่แอ่นมากเกินไปเก็บขึ้นมานิดนึงค่ะขาในขวาจะยืดยืดเนาะ หายใจลึกหายใจยาวมองต่ำไว้ขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเยี่ยมค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาซ้ายกลับไปด้านหลัง หายใจโค้งหลังดึงเข่าซ้ายเข้ามาที่ปลายจมูกก้าวเท้าซ้ายวางเบาตรงกลางระหว่างมือ กระดึบไปก็ได้นะ กี่ก้าวก็ได้ วางเข่าขวาลงไป หลังเท้าขวาราบ เกร็งก้นขวา กระตุกสะอึกละลูก หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมา ยกแขนสองข้างยืดขึ้นหาเพดาน โลหลังยืดลำตัวยาวๆเลยทุกคน เราช้าๆประสานนิ้วมือทั้งสิบหนีบขาในขวาซ้ายเข้าหากันนิดนึงนะแล้วค่อยๆดันฝ่ามือยืดขึ้นหายใจเข้าลึก หายใจค่อยๆเอนลำตัวไปทางด้านซ้ายมองลำตัวด้านขวามองใต้รักแร้ขวาตัวเองมุมลำตัวด้านขวาจะยืดลึกเลยหายใจค่ะที่สาม สองหนึ่งดีหายใจเข้าดึงตัวกลับ หายใจอ้อมมือกลับไปด้านหลังค่ะประสานนิ้วมือทั้งสิบเป็นกำปั้นหนีบส้นมือบีบสะบักเกร็งก้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆเปิดแผงอกส่งกำปั้นกลับไปหาหลังขาด้านขวาลำตัวไม่จมยวบนะขอสาม สอง หนึ่งหายใจเข้าดึงตัวกลับยกแขนสองข้างยืดขึ้นหาเพดาน หายใจออกวางมือค่อมเท้าซ้าย หายใจเข้ายืดขาซ้ายกระดกเท้าซ้ายเข้าหาหน้าตัวเองค่ะยืด หายจากภาพตัวก้มลงไปแป๊บเดียว คราวนี้เราจะ feel ที่ hamstring ด้านซ้ายหายใจ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะมองตรงยืดหลังยาวหายใจออกเดินมือซ้ายไปทางด้านซ้ายมือขวาไปทางด้านขวานะคะเดินไปแล้วกดก้นซ้ายสะโพกซ้ายลงทุกคนคราวนี้นะมือขวาจะอยู่เป็นเส้นตรงเดียวกับมุมเข่าด้านซ้ายพอดีมือกดไว้ดึงไหล่ขวาออกจากหูนิดนึงหนีบขาดึงขาซ้ายเข้าเบ้าสะโพกนะคะหายใจเข้ามาค่ะยกแขนซ้ายเปิดมุมอกซ้ายพอยกแขนซ้ายเราจะเจอ ไอ ที band ด้านซ้ายเนาะ outer glute ซ้ายนะคะหายใจด้วยขอห้า สี่ สาม สองหนึ่งหายใจออกมือซ้ายวางปล่อยมือขวาเดินมือกลับออกมาและขยับเท้าซ้ายนะ อยู่ข้างๆมุมเสื่อ ขยับเข่าขวาถอยกลับไปด้านหลังนิดนึง วางข้อศอกขวาวางข้อศอกซ้าย half lizard นะ ค่อยๆจมมุมสะโพกขวาลงนิดนึงดึงก้นซ้ายเข้าเบ้าเก็บท้องเก็บหน้าท้องขึ้นให้เรียบร้อย firm ทุกอย่างดึงกลับเลย แล้วค่อยๆสไลด์ข้อศอกขวานะกำปั้นขวาไปหาส้นเท้าด้านซ้าย หย่อนสะโพกขวายกส้นเท้าขวาขึ้นมาหาก้นขวาระวังตะคริวกินขาเอาพอดีพอดีนะหายใจเข้ายกมุมแขนซ้ายเปิดอกขึ้นมาหนึ่งที ดึงขึ้นเลยหายจากอ้อมมือซ้ายไปหาเท้าขวาของตัวเองเอาหาเท้าไม่เจออีกโอ้ย หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจดันก้นกลับนิดเดียว แล้วหายใจเข้าหนึ่งที หายใจค่อยๆหย่อนสะโพกขวาลงมาหาพื้นคราวนี้เราจะ feel ลึกที่ quadriceps ขวานะคะหายใจ มองอกซ้ายมองเข่าซ้ายได้หมดเลย หายใจลึกๆหายใจยาวๆพยายามออกแรงจากข้อศอกด้านขวาดึงลิฟต์กลับมาที่ต้นแขนหัวไหล่ขวานิดนึงนะทุกคนค่อนข้างจะลึกฟังเสียงร่างกายของตัวเองเป็นหลักนะคะขอห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งหายใจค่อยๆปล่อยช้าๆใครเจ็บเข่ามีผ้ารองใต้เข่าเสมอนะมือซ้ายวางมือขวาวางช่วยพยุงนะคะหายใจเข้ายืดขาซ้ายคลายมุมข้างขาซ้ายและแฮมตอนนี้สะโพกซ้ายขาซ้ายของครูจะเบาขึ้นเยอะเลยหายใจพับตัวก้มเหมือนเดิมเวลาพับอย่าให้สะโพกซ้ายมันดึงมาข้างหน้าดึงมันถอยหลังค่ะถ้าดึงมาข้างหน้าแปลว่า limit ร่างกายไม่ให้ไปแล้วนะไม่ต้องไปมากกว่านั้นเนาะ ยืดตัวยาวผ่อนตัวลงหายใจ ขอห้า สี่ สาม สองหนึ่งหายใจเข้าค่ะมองตรงหลังยาวหายใจออกงอเข่าซ้ายลอยเข่าขวา firm แขน grip มือก้าวเท้าซ้ายกลับไปด้านหลังแล้วค่อยๆวางเท้าซ้ายกลับไปข้างหลังน่องขวาจิกเท้าไว้แบบนี้แล้วเราก็นั่งลงก่อน อ่าเรานั่งลงก่อนตั้งหลักดีๆเราจะยกตัวที่ Wild Thing นะคะ ได้เหงื่อเนาะทุกคนตื่นยัง อ่ะสันเท้าขวากดลงมือขวา grip ไว้ feel น้ำหนักจากฝ่ามือวิ่งกลับมาที่ไหล่ที่ต้นแขนให้ออกแรงนะคะมือซ้ายอยู่ข้างหน้านะแข้งมาหายใจเข้าดันสะโพกโยกขึ้นเปิดอกซ้ายขึ้นค่ะอึบยืดอ่ะหายใจออกค่อยๆกลับลงไป ขอแบบนี้อีกสองทีหายใจเข้าดันสะโพกโยกขึ้นมาค่ะยืด หายใจออกค่ะค่อยๆปล่อยลงไม่เอาหรอกรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้ายกขึ้นมายืดอกขึ้นมาเลย Wild Thing ค้างไว้ก่อนขอแค่สาม สองหนึ่งหายใจออก flip ลำตัวกลับมายกขาซ้ายหาเพดาน Three Leg Dog หายใจวางเท้าซ้ายลงไปคู่เท้าขวา grip มือ firm ให้แน่น หายใจเข้ายกส้นเท้า roll หลังมาข้างหน้า Spine Articulation เปิดอกเกร็งก้น firm ท้อง หายใจกดคางหลังโค้งกลับไปด้านหลังดันก้นกลับวางส้นเท้าลงขออีกสองครั้งหายใจเข้ายกส้นเท้า roll ตัวมาข้างหน้าหนีบขาและเกร็งก้น หายใจออกค่ะค่อยๆกดลงไปที่พื้นวาง สุดท้ายหายใจเข้ายกมาข้างหน้า roll มาข้างหน้าเลย และหายใจออกค่อยๆกลับไปด้านหลัง วางเข่าลงที่พื้น หย่อนก้นนั่งทับส้นเท้าเข่ากว้างได้เข่าแคบได้ไขหลังอ่อนๆเข่าแคบๆไขหลังแข็งๆเข่ากว้างๆส่งมือกลับไปด้านหลังม้วนก้นกบลงหาสะดือนิดนึง คลายหลังที่ Embryo Pose หายใจ ดึงลมหายใจลึกยาวแล้วค่อยๆผ่อนออก ดึงลมหายใจเข้าลึก ปล่อยลมหายใจออกยาว สาม สอง แล้วหนึ่งส้นเท้ากดไว้แน่นๆเลยนะ ก้นกดไว้แน่นๆเลยนะหายใจเข้าโค้งหลังขึ้นมาค่ะพาหลังล่างขึ้นมาพาหลังกลางเปิดอก คลายหลังบน วางมือไว้ที่หน้าขาสายตามองตรงไปข้างหน้าช้าๆค่ะหลับตาลงเบาๆ หลับตาตรงนี้ให้เราค่อยๆผ่อนลมหายใจให้เริ่มเข้าสู่โหมดปกตินะคะ ลมหายใจเริ่มคอนโทรลน้อยลงร่างกายเริ่มเบาขึ้น ทุกอย่างเริ่มปล่อยไปให้ฟรีมากขึ้น แล้วช้าๆค่อยๆลืมตากลับขึ้นมาค่ะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะทุกคนตื่นหรือยังหวังว่าตอนนี้ทุกคนจะตื่นแล้วนะคะแล้วก็หน้าขาข้อต่อสะโพกน่าจะเริ่มยืดมากขึ้นลำตัวด้านหน้าโดนเปิดมากขึ้นมีพลังงานสู้ต่อไปจากช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะคะและถ้าชอบคลิปนี้คุณหนูนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะคะแล้วพบกันใหม่นามัสเตขอบคุณค่ะ